เอ่อเมื่อก่อนเนี้ยคนที่เล่นคนที่อยู่ในวงการเดิมพันเนี่ยก็จะรู้จักชื่อคนนี้ดีนะครับโก๊ะม้าหมุนเนี่ยนะครับจะรู้จักดีนะฮะสำหรับอาจารย์โก๊ะม้าหมุนเมื่อกี้อาจารย์นกกระจิบปล่อยท่าไม่ตายไปฮะน็อกไวเลยฮะ จบไปแล้วนะฮะสำหรับคู่ของอาจารย์นกกระจิบอันนี้เป็นคู่ของอาจารย์โก๊ะม้าหมุนนะครับฝั่งสีแดงนะครับปะทะกับพี่รักมังกรใต้หรือพี่รักเอ่อขุนทองคำนะฮะถ้าให้ผมดูตอนนี้ฝั่งไหนเป็นต่อ ตัวหมากเท่ากันม้าสองตัวโคนสองตัวเรือสองลำเท่ากัน ดูดีครับเพียงแต่ว่าตำแหน่งโคนของอาจารย์โก้นั้นดีกว่าตำแหน่งโคนเนี่ยพร้อมใช้กว่าแต่เบี้ยของอาจารย์โก้เนี่ยสองตัวนี้ดีเป็นแนวป้องกันที่ดีม้าตัวนี้อยู่ไม่ดีของพี่รักนะครับแต่ม้าของอาจารย์โก้พร้อมโอเคสรุปแล้วเดี๋ยวอาจารย์โก้บิดเรือตัวนี้มาใช้ก็จะน่าน่าจะเป็นต่อนะครับน่าจะเป็นต่อว่ากันไปตามเกมนะครับที่มาไล่คู่โก๊ะมาอาจารย์โก๊ะมาหมุนต่อโก๊ะมาหมุนพี่รักนะครับคู่นี้ก็มันครับ โอ้ไม่เห็นนาฬิกาเนาะลืมเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องให้เห็นนาฬิกาหน่อยจะได้ดูนาฬิกาด้วยโอเคนะครับส่วนท่านนี้นะครับที่ที่ลูกศรชี้อยู่เนี่ยคือคุณอดิศรเชิดชัยนะครับประธานชมรมหมากกระดานนครราชสีมานะครับเนี่ยครับโลโก้นะครับโอเคเป็นเจ้าภาพในการจัดงานครั้งนี้นะฮะโอ้คู่นี้นี่ผมยังหาไอเดียอยู่นะครับแต่เวลาทั้งคู่เหลือเยอะนะมันบุกกันยากท่านผู้ชมติดเบี้ยครับสีแดงก็ขึ้นไปยากติดคู่นี้สีขาวล่ะขึ้นมาติดคู่นี้นะครับอืมอ่ะสูสีผมให้เป็นสูสีนะครับแต่ให้ตำแหน่งหมากของสีแดงเป็นต่อนิดหน่อยเดี๋ยวผมไปขยับนาฬิกาให้เขานิดนึงนะมันมันออกไปไกลเนาะ โอเคไปดูกันต่อครับ อืมก็ สีแดงเนี่ยควรนำเรือตัวนี้มาใช้ได้ละต้องหาวิธีเอามาใช้ให้ได้ส่วนสีขาวเนี่ยม้าตัวนี้มันควรจะจะยืนตรงกลางกระดานมีจุดอ่อนจุดดีจุดเด่นคนละที่นะครับก็ไม่รู้จะยังไงนะฮะก็ดูกันไปครับคุณช้างวัดหนังตรงฟานมาแข่งไหมมาแข่งครับผมขอบคุณคุณสิทธิพงษ์แก่นสุวรรณนะครับภาคให้ความรู้ดีมากต้องบอกว่าเอ่อการพากย์ของผมผมจะเน้นความรู้นะครับผมไม่เน้นมันนะครับเพราะว่าเมื่อผู้ชมมีความรู้มีความเข้าใจเท่ากันความมันมันจะตามมาเองนะครับผมจะเน้นตรงนี้นะฮะคือผมอยากดึงเยาวชนและผู้เล่นใหม่เข้ามาในวงการเราให้ได้มากที่สุดคนที่ตามเพจผมตั้งแต่ตั้งแต่เพจผมมีคนติดตามศูนย์คนหรือหนึ่งไม่ถึงร้อยคนตอนนั้นนะผมเดินผิดทางไปหน่อยผมไปสายการพนันผมเล่นการพนันอย่างเดียวหมากรุกเนี่ยมาคิดอีกทีเออมันมันไม่เห็นจะมีผลคือประเด็นอ่ะคือประเด็นอ่ะลูกศิษย์ผมนะครับนักเรียนผมมาถามทำไมครูต้องจ่ายเงินกันด้วยผมไม่รู้จะตอบยังไงผมเลยเลิกดีกว่านะครับสำหรับการพนัน ก็เลยมาเอาเนี่ยเอาสายแข่งขันเนี่ยแหละนะอาจารย์โก๊ะ อาจารย์โก๊ะมาหมุนเตรียมซ้อนเรือดูตรงฟานได้ไหมครับอืมตรงฟานเหรอเขาแข่งกันไปผมอัดบันทึกไว้อยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาให้ดูคืนนี้แล้วกันเดี๋ยวหลังจบงานผมอาจจะไลฟ์อีกสองคู่นะครับแต่ว่าเป็นเทปบันทึกนะเอามาไลฟ์เทปบันทึกที่ไม่ได้ไลฟ์สดอ่ะมันไลฟ์ได้ทีละคู่ผมมีอยู่กล้องอยู่ห้าตัวผมก็อัดไว้นะครับรอบละห้าตัวตรงฟานผมอัดอยู่ครับเดี๋ยวได้ดูเดี๋ยวได้ดูกดติดตามไว้นะเดี๋ยวตรงฟานขึ้นได้ดูเลย เอา ถ้าอย่างนี้ต้องจัดตัวหมากให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนกดนาฬิกานะครับอ่าพอเรียบร้อยแล้วกดนาฬิกาอาจารย์โกะมาหมุนลืมกดนาฬิกานะครับเนี่ยเคสอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าสีขาวพี่รักเนี่ยไม่เดินเนี่ยว่าเขาไม่ได้นะครับเพราะอาจารย์โกะไม่กดนะครับแล้วตามกฎเนี่ยพี่รักก็ไม่มีสิทธิ์พูดไม่มีสิทธิ์ไปบอกนะครับแต่ด้วยสปิริตครับเขาเดินแล้วเขาตบครับ เขาไม่สนใจครับนี่ครับอย่างนี้ครับดีครับสปิริตนักกีฬาครับไปดูต่อครับ อาจารย์โกะม้าหมุนมันติดนะครับมันติดเบี้ยมันขึ้นไปลำบากครับเนี่ยติดคู่เนี้ยนะครับถ้าจะเล่นเนี่ยต้องยอมเสียสองเนี่ยหาจังหวะทิ่มตัวนี้ขึ้นไป หาจังหวะดีๆนะแต่ไม่ใช่ move นี้ยังไม่ใช่ move นี้ต้องยอมสลายไปเลยเนี่ยเบี้ยตัวนี้ปุ๊บแทงขึ้นไปเลยแต่หาหาจังหวะดีๆที่ดีกว่านี้ทิ่มตอนนี้ยังไม่ดี เออ อาจารย์โก้จะเจาะยังไงอะ เจาะยากนะครับเล่นยากนะเนี่ยทั้งคู่เลยจุดอ่อนของแดงคือเบี้ยตัวนี้นะครับจุดอ่อนของขาวหาก่อนจุดอ่อนของขาวคือเบี้ยตัวนี้เหมือนกันมันศักดิ์ศรีมันเท่ากันพูดง่ายๆครับครูแมนอย่าไปถ่ายคู่พนันเลยเมื่อก่อนนี้ผมไม่ใช่ถ่ายอย่างเดียวผมเล่นด้วยผมเล่นก็อย่างที่บอกครับจนนักเรียนมาถามว่าทำไมต้องจ่ายตังค์ทำไมอะไรผมตอบนักเรียนไม่ถูกผมเลิกดีกว่า ผมสบายใจด้วยทีนี้ครับเป็นตาเดินของสีขาวครับสีขาวเดินอะไรดีต้องมองจุดอ่อนว่าแดงคือจุดอ่อนตรงไหนแดงนี่ครับจุดอ่อนอยู่ตรงนี้เนี่ยถ้าจะโจมตีควรเจาะตรงนี้เดินเรือได้ไหมเดินเรือมาคลองนี้ดีครับน่าจะดีแผ่นเมื่อกี้เป็นไงครับอ๋ออาจารย์นกกระจิบชนะครับชนะไปแล้วนะฮะอาจารย์นกกระจิบจบเร็วไปหน่อยนะครับก็เลยเอามาดูคู่นี้ต่อครับอาจารย์โกะม้าหมุนจังหวะนี้ยังไงครับเนี่ยผมมองว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องซ้อนเรือจุดอ่อนมันมีคนละที่นะครับถ้าเจาะตัวนี้เข้าเยี่ยมอ่ะซ้อนละเห็นไหมเล็งจุดอ่อนนะครับเดี๋ยวดีไม่ดีมีโดดม้ากินสองอะไรพวกเนี้ยโดดม้าตัวเนี้ยมันมันมันต้องดูจังหวะด้วยว่าพอกินสองแล้วต่อเนื่องได้ไหมนะครับแต่ไม่ใช่มูฟนี้ครับอาจารย์ก็ก็จะตีเหมือนกันครับนะหมุนตัวไปอาจารย์ลักถอยโคนทีเดียวอยู่เลยครับจะรับเยอะไปหรือเปล่าฮะประเด็นจะเป็นการรับที่เยอะไปหรือไม่นะก็ต้องมาคำนวณอีกอุ้ยหลายอย่างครับหมากรุกอย่างที่ผมบอกครับมันมันต้องใช้ไม่ใช้เวลาจริงๆมันใช้เวลาจริงๆโคนไป อ่าโคนขึ้นมานะเห็นไหมฮะ ยังเหนียวแน่นทั้งคู่นะแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมชอบสีขาวถ้าหาจังหวะดีๆนะครับโดดม้ามาบ่อนี้ได้เนี่ยเป็นเรื่องนะครับสีแดงเนี่ยหนักเลยนะ เรียนให้ท่านผู้ชมทราบนะครับว่าจุดอ่อนมันมีคนละที่นะครับสีแดงครับคือตรงนี้ส่วนสีขาวผมมองว่าตัวมันรับเยอะเกินไปมันเหนียวแน่นก็จริงแต่มันก็บุกทำให้บุกไม่พอเหมือนกันมาดูว่าใครแต่งตัวได้ดีกว่าใครถึงตัวก่อนนะครับเดี๋ยวผมเปิดเสียงในสนามให้ท่านได้ยินด้วย เดี๋ยวเราประมาณทุ่มสองทุ่มเนาะค่อยมาเจอกันอีกสำหรับอาจารย์ตรงฟานแต่วันนี้จะไลฟ์อาจารย์นกกระจิบเป็นหลักนะครับ ปิดรูปูไม่ว่านะครับจะขู่ลูกคาดด้วย พี่รักเดินเรือไปผูกเอาไว้ครับไม่ให้ลูกคาดแล้วก็ผูกด้วยเดินตำแหน่งนี้ถือว่าคุ้มครับเดินทีเดียวครอบคลุมคุมไตรภพอ่าหนึ่งสองแล้วก็การลุกคาดเป็นสามพากกันเป็นดาบอาธมาศไปเลยสำหรับแฟนคลับอาจารย์ตรงฟานเดี๋ยวเย็นนี้ผมจะเอาเทปบันทึกมาถ่ายให้ดูแล้วกันเนาะ ก็เหมือนเหมือนดูสดแหละครับเหมือนกันเพราะว่าผมก็ไม่ยังไม่ได้ดูผมก็ดูพร้อมท่านผู้ชมอ่ะแล้วก็ไม่มีใครได้ดูด้วยเพราะผมบันทึกเอาไว้นี่อาจารย์โกะมาหมุนเหวี่ยงม้าแต้มนี้สวยนะต้องระวังครับระวังศอกม้าเข้ามาได้เนี่ยเป็นเรื่อง ประเด็นก็คือจะกินเบี้ยแหละ โดดม้ามาบังเพื่อที่จะเอาม้าตัวกินเบี้ยกินลูกตรงเนี้ย ขาวเริ่มเป็นรองครับ แดงคุมเกมได้ดีจังหวะเดินก่อนเป็นของแดงนะครับตอนนี้อืมร้ายจริงๆอาจารย์โกะมาหมุนผมถึงบอกครับระหว่างเจองูเจออาจารย์โกะเนี่ยตีอาจารย์โกะก่อนนะฮะอย่าตีงูนะฮะ <laughs> โอ้ต้องเดินเรือไปผูกครับเดินหลบไปเลยฮะการลุกคาด ยอมเสียเบี้ยเหรอ มีจังหวะกินลุกครับกินลุกเข้าไปแล้วครับมาแต้มนี้ถึงกับเป็นรองถึงแพ้เลยไหมเนี่ยเพราะว่าแนวป้องกันของสีขาวจะหายไปหมดเลยนะครับการที่เสียเบี้ยแต้มเนี้ยแนวป้องกันสีขาวไม่เหลือแล้วนะครับทีเนี้ยทุกตัวของแดงมันจะโหมไปหาขุนทุกตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยจะจะลุยเข้าไปหาขุนสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ โอ้โห เอาอยู่ไหมเนี่ย ที่รักจะรับอยู่ไหมครับ อาจถึงแพ้ได้เลยนะฮะ อาจารย์โก้โหนโคนเข้าไปไล่เรือได้อีกอะเนี่ยโหนโคนเข้าไปชึบเพราะเสียเบี้ยตำแหน่งเนี่ยครับทำให้ตัวใหญ่ของสีแดงนั้นมันเข้าเข้าถึงเข้าถึงขุนขาวได้เป็นรองหนักครับรองหนักมาก นี่ครับคุณชูวีบอกว่าม้าขาวอีกตัวไปยืนทำอะไรอยู่ก็นั่นนะสิผมก็ว่ามันอย่างนั้นเหมือนกันแหละมันไปอยู่ตำแหน่งที่ไม่ดีครับเป็นรองแล้วนะตอนนี้สีสีสีแดงเป็นเออสีขาวเป็นรองแล้วนะครับไปไหมโคนไปไหมอาจารย์โกะไปไหมทำท่าจะไปไปจริงๆด้วยเห็นไหมแม่ เดินตามใจตามใบสั่งผมทุกอย่าง <laughs> คุณออกัสบอกว่าสวัสดีครับผมเพิ่งเข้ามาครับแข่งที่ไหนแข่งที่จังหวัดนครราชสีมานะครับชิงถ้วยพระราชทานเกิดการตัดโคนตัดม้าไปแล้วนะครับชิงถ้วยพระราชทานรัชกาลที่สิบนะครับกับ พระราชินีนะครับโดยสโมสรหมากกระดานจังหวัดนครราชสีมา เริ่มจะเอาไม่อยู่แล้วนะครับสำหรับพี่รักลำบากแล้วครับขาวลำบากแล้วครับ ทรงนี้แดงเป็นรองเบี้ย <laughs> คุณพี่น้องต้องทำความเข้าใจใหม่นะครับในเรื่องของตำแหน่งตัวใหญ่นะฮะ คุณคุณคุณที่ใช้ ไอ ดี ว่าพี่น้องนะครับลองลองลองปรับทัศนคติใหม่นะฮะคุณคุณดูตัวใหญ่ของแดง ขาวมีศอกก็จริงแต่ว่าสีแดงเขาหลบได้เนี่ยเขาไม่หลงหรอก ระดับอาจารย์โกะนะฮะมือเดิมพันครับคนนี้เนี่ยมือเดิมพันในวงการแข่งขันอาจจะไม่ค่อยได้แข่งขันนะครับเขาเพิ่งมาหลังๆเนี่ยอายุเขาเยอะแล้วฮะเขาเลยมามาแข่งบ้างนะเผื่อได้ถ้วยได้อะไรนะเท่าที่ผมคุยกับเขาอะนะแต่เมื่อก่อนเนี้ยแม้แต่รูปแม้แต่อะไรก็ไม่ให้ถ่ายเลยครับอาจารย์โกมาหมุนไม่ไม่ให้ผมถ่ายเลยเพราะว่ามันเป็นอาชีพเขานะครับก็คือเล่นเดินสายอย่างเดียวแต่ตอนนี้ก็คือแบบตามวัยเนาะอาจารย์โก้บอกวัยมันมาถึงขนาดนี้แล้วถ่ายได้ตามสบายไอ้หนูเขาบอก <laughs> เฮ้ยจังหวะนี้ยังไงครับมีจังหวะเอาเรือตัดกินสองนะเอาไหมไม่ใช่ไม่ใช่ ม้ามันขาดอยู่ต้องดูดีๆเรือกินเบี้ยกินม้ากิน ไม่ใช่อ่าไม่ใช่ครับเล่นกินสองไม่ได้ต้องเอาม้าหลบก่อนนี่ครับตัวนี้แหละตัวปัญหาเอาหลบไปเดี๋ยวจังหวะต่อไปอาจารย์โกะมีแผนที่จะเอาเรือกินม้าแล้วเอาม้ากินโคนนะครับนี่ครับเรือกินม้าแล้วก็ม้าตัวนี้กินโคนนะครับแต่เมื่อกี้ม้าตัวนี้มันอยู่ตรงนี้มันติดอยู่ครับ ตาสุดท้ายมันจะเสียก็เลยต้องเอากลับมาก่อนติดลูปูแต้มนี้ยังไงผมก็ให้แดงเป็นต่อครับในรูปนี้แดงเป็นต่อถึงตัวก่อนเป็นต่อยังไงเป็นต่อตรงตัวใหญ่ถึงตัวขุนขาวก่อนครับแล้วเบี้ยของของขาวก็ไม่ใช่เบี้ยที่ดีนะครับผู้ชมไม่ใช่เบี้ยที่ดีนี่เขาเรียกเบี้ยฟันหลอเห็นไหมตำแหน่งที่ดีของขาวมีเพียงจุดเดียวคือตรงนี้เรียกว่าบ่อนะครับส่วนแดงนั้นตัวหมากอิสระมากครับลุยอย่างเดียวครับนี่จะกินสองเนี่ยตอนนี้เชื่อผมเถอะผมไม่หลอกผู้ชมหรอกผมมาจริงใจที่สุดแล้ว <laughs> เป็นคนที่โกหกไม่เป็นนะฮะสวัสดีพี่อัศวินนะฮะสวัสดีทุกคนเลยนะครับอัปเดตอาการผมหน่อยเนาะอาการไอ้โรคซึมเศร้าผมเนี่ยผมดีขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ภาวะไบโพล่าก็เริ่มดีขึ้นแต่ยังไม่หายนะครับสำหรับภาวะไบโพล่าแต่ซึมเศร้าไม่ซึมไม่เศร้าแล้วครับกลายเป็นขี้หงุดหงิดอะไรประมาณเนี้ย แต่มันก็ดีขึ้นเยอะครับระหว่างที่รอรอสีขาวเดินเนาะ อาจารย์นกกระจิบก็เป็นโรคกลุ่มเดียวกับผมเนี่ยเห็นเขาว่าเป็นเป็นโรค panic panic เนี่ยคือกลุ่มเดียวกับโรคซึมเศร้านะครับโรคซึมเศร้ามันแตกออกเป็นไบโพล่า panic bipolar ก็อารมณ์เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวดีเดี๋ยวลงเดี๋ยวโอ้คุมควบคุมไม่ได้ครับมันไม่ได้รู้สึกเศร้าแบบนั้นมันมัน เออตอนนี้ พี่รักมังกรใต้นะครับเลือกวิธีที่จะเดินขุนว่าผูกเอาไว้นะครับ และเอาเรือมากดครับนี่ครับเจอแต้มนี้เลยครับโอ้โหอาจารย์โกะ กับเจองูให้ตีอาจารย์โกะก่อน เรียบร้อยดีครับยอมแพ้ครับอ่ะเดี๋ยวผมไปดู